สำหรับการหารแบบเวทคณิตนะคะ ถ้าตัวหารมีหลักเดียวนะลูกนะ การหารก็ปกติทั่วๆไปนะคะ ไม่น่าจะงงเนาะ แต่ถ้าตัวหารมันเริ่มมี2หลัก3หลักนะคะ นักเรียนอาจจะงง เดี๋ยวมาดูนะคะ อย่างเช่นข้อนี้นะลูกนะ 94,137 นะคะ หารด้วย 82 วิธีการนะคะ ตัวที่เป็นตัวหารก็คือ 8 กับ 2 เราจะเขียนไว้แบบนี้นะลูกนะ 8 แล้วก็ 2 นะคะ แยกกัน 8 จะเป็นตัวหารนะลูกนะ ส่วน 2 เนี่ยจะเอาไว้ใช้เป็นตัวที่เอาไว้หาตัวตั้งตัวถัดไปนะคะลูก อย่างแรกเลยนะคะ เอา 9 ตั้งนะลูกนะ หารด้วย 8 ได้ 1 ใช่ไหมคะ ลูกเขียนผลลัพธ์ตรงนี้ 8 คูณ 1 ก็ได้ 8 นะคะ ใส่ไว้ตรงนี้ลบนะลูกนะ ลบ 9 ลบ 8 นะคะ เหลือเศษ 1 เอาใส่นี่ ต่อไปนะคะ เอา 2 มาคูณ 1 ลูกนะได้ 2 ใส่ไว้ตรงนี้นะลูกนะ 14 ลบ 2 เหลือ 12 นะคะ ได้ 12 แล้ว ทำไงต่อคะลูก เอา 8 นะคะ เอา 12 ตั้งหารด้วย 8 ได้ 1 นะลูกนะ เหมือนเดิมนะลูกนะ เอา 8 มาคูณ 1 ได้ 8 ใช่ไหมคะลูก เอาไปลบนะคะ ลบเหลือ 4 โอเคไหมคะ ได้แล้วเนาะ เหลือ 4 นะคะ ทีนี้ตัวลบจะมาจากไหนนะคะ ก็คือเอามาจาก 2 เหมือนเดิม 2 คูณ 1 นะคะ ได้ 2 ใส่ตรงนี้ แล้วก็เอามาลบกันได้ 39 นะคะ ต่อไปก็เอา 8 มาหาร 39 8 4 32 ใช่ไหมลูก คูณกับนะคะ 8 4 32 ลบกันเหลือ 7 ต่อไปก็เอา 2 มาคูณ 4 ได้ 8 ใช่ไหมคะ เอาไปลบเหลือ 65 เห็นไหมคะลูก มันจะค่อยๆวนนะ พอ 65 ปุ๊บ ก็เหมือนเดิม เอา 8 มาหารเนาะ 8 8 64 นะคะ เอา 8 มาคูณได้ 64 นะลูกนะ เอาไปลบ ได้เศษ 1 ใช่ไหมคะ เอา 2 มาคูณ 8 นะคะ ได้ 16 ลบกันก็จะเหลือ 1 ใช่ไหมคะลูก 1 ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำต่อแล้วเขาถามว่าเศษคืออะไรนะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น 1148 นะลูกนะ เศษ ก็คือ r เศษ 1 เขียนแบบนี้นะลูกนะ เวลาเขียนตอบนะคะ เขียนต่อกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำเขาบอกว่าลองทำให้เป็นทศนิยมซิเราก็ลองนะลูกนะ ใส่ 0 0 0 0 เพิ่มเข้าไปอีก โอเคนะคะ แล้วก็มาดู8นะคะ 8 หาร 1 ถ้าทำต่อนะลูกนะ เป็นทศนิยม 8 หาร 1 ไม่ได้เนาะ ใส่ 0ขอสีแดง ใส่ 0 นะคะ ต่อไปปุ๊บ จะกลายเป็น 10 ใช่ไหมลูก ดึง 0 ลงมา ทีนี้ 8 หาร 10 ได้อะไรลูก ได้ 1 เนาะ ได้ 1 นะคะ 8 1 8 นะลูกนะ ลบกันนะคะ เหลือ 2 เนาะ เหลือ 2 ก็คือ 20 เอา 2 มาคูณ 1 ตัวนี้ ก็จะได้ 2 ใช่ไหมคะลูก ลบกันเหลืออะไรเนี่ย เหลือ 18 นะคะ โอเค ตรงนั้นก็ 8 หาร 18 ก็ได้ 2 ใช่ไหมลูก 16 2 เหลือเศษ 2 นะคะ เอาไว้ตรงนี้ 2 คูณ 2 ก็ได้ 4 เห็นไหมคะลูก ก็ได้ 16 นะคะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นทศนิยมนะคะ ก็จะได้เป็น 114 เดี๋ยวลองดูนะว่าคำตอบ ตรวจคำตอบก่อน ว่าถูกหรือเปล่านะลูกนะ เดี๋ยว 9 4 1 3 7 หาร 82 ก็จะได้นะคะเป็น 1148.012 นะคะ อันนี้ทศนิยม 3 ตำแหน่งเนาะ แล้วแต่โจทย์นะคะว่าเขาให้ 3 ตำแหน่ง หรือว่า 1 ตำแหน่ง หรือว่า 2 ตำแหน่งนะคะ ลองดู เพราะฉะนั้นการหานะไม่ยากเลยนะลูกนะ ลองไปฝึกทำนะคะ ครูว่ามันน่าจะเป็นโจทย์ที่เราน่าจะได้คะแนนนะคะ แล้วก็ในแต่ละข้อมันเหมือนกับใช้เวลาในการคิดไม่นานนะคะ ก็จะออกแล้ว เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทิ้งเรื่องของการหาเนาะ ลองไปฝึกทำนะคะ